หน่อไม้แบบว่าเก็บมาแล้วเนาะพี่น้องก็ต้องฟ้าว ฟ้าวหยังฟ้าวเฮ็ดไว้เนาะ เอ่อ ตอนแรกว่าสิต้มไว้ถ้าเฮ็ดเมนูแกงแต่ว่าบัดนี้ อาจจะ มันเยอะพอสมควรสำหรับคนผู้เดียวเนาะพี่น้องสำหรับข้อยนะ ก็เลยมาสิสับสับหรือยำเนาะพี่น้องเฮ็ดเป็นชิ้นจั่งซี้สิเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองเปรี้ยวนะคะ นะคะ ก็นี่แหละค่ะอ่า โหได้เป็นกระปุกใหญ่ๆเด้พี่น้อง นี่แหละ ว่าเอาเป็นตาต้มใส่น้ำพริกกะปิมันมันมีเยอะพี่น้องในหัวในสวนเราแหละ ให้ว่าเยอะนั่นไหมก็บ่แม่นว่าเยอะจนต้องพอขายแต่ว่า เราเก็บมาเขาเรียกว่าเอาเอามาเฮ็ดถนอม อาหารไว้จะกินในครัวเรือนเราน่ะพี่น้องเนาะ หรือว่ามีเยอะเราก็เฮ็ดอ่าแจกจ่ายเหมือนว่า ไปช่วยงานบุญบ้านนั้นบ้านนี้หมายถึงว่าอ่าบ้านนี้เพิ่นเป็นงานเนาะเออเอาไปร่วมผู้ละกระปุกสองกระปุกหรือเป็นขวดน้ำเนาะพี่น้องเนาะอ่าสมัยทุกมื้อนี้ ยัดใส่ขวดน้ำกันแล้วเนาะนั่นแหละ แต่ของข้อยมันก็สิเป็นขวดเอ่อโหลพี่น้อง เป็นขวดกระปุกนะก็กระปุกหนึ่งก็สิโอ้อ่าประมาณเกือบเกือบ สามสี่โลเนาะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตย้ำสับต่อไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือให้เห็นตอนตรงนี้เนาะ สับสับย้ำย้ำสิพี่น้อง เราก็มาขูดขูดเหลาเหลาแหละเนาะนี่เฮ็ดมาพ่อแม่พาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดไว้ถนอมอาหารไว้เนาะ ถ้าแม่นมันได้หลายเป็นหน่อพอได้เผาก็สิเผา แต่ว่าอันนี้มันพอกระเทินพี่น้องพอกระเทินก็คือมันบ่ได้พอสิเผา เฮ็ดเป็นอัดสุญญากาศให้เบิ่งเนาะ ปีนี้คือว่าอันนี้หน่อไม้ปีแรกเอ้ยหน่อไม้แรกบ่แม่นปีแรกพี่น้องหมายถึงว่าต้นปีเนาะหน่อไม้ของต้นปี มันก็จะออกบ่หลายคักแต่ว่าสำหรับข้อยข้อยกินบ่หมดเนาะข้อยก็ต้องเฮ็ดถนอมอาหารใส่กระปุกไว้ก็หมายถึงว่าทำหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง หรือหน่อไม้เปรี้ยวนั่นเองเนาะพี่น้อง แล้วแต่ผู้เฮ็ดอันสิเฮ็ดเหลาตอนแบบนี้ หรือจะเฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆก็ได้เนาะพี่น้อง แต่อันนี้ก็คือข้อยสิเฮ็ดแบบนี้ไว้ก่อน แกงก็ได้ซุปก็ได้พี่น้องแบบนี้เนาะถ้าเป็นแผ่นแบบเปิ้นใหญ่ๆก็อ่าเอาเป็นหน่อไม้กิมชุง กิมซุงหรือหน่อไม้ไผ่ตรงลืมแลงที่หน่อใหญ่ๆพี่น้องอันนั้นจะดีกว่าเนาะ เอาโอเคล่ะค่ะ คือประมาณนี้เนาะในการยำหน่อไม้หรือสับหน่อไม้เนาะที่เราอั่น สิเริ่มต้นว่าเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้เปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่สิเรียกเอิ้นขานกันไปเนาะค่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตยำหรือสับต่อให้มันแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สับยำเสร็จแล้วพี่น้องอืม ต่อไปเราก็จะเอาคั้นใส่เกลือเนาะ คั้นใส่เกลือเลยเพราะว่าหน่อไม้อันนี้เราคั้นได้เลยเด้พี่น้อง เออคั้นได้เลยเพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ฮวกเลี้ยงเนาะมันบ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่าบ่ต้องไปแช่น้ำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวไปคั้นใส่เกลือแล้วใส่กระปุกกัน แต่ก็จังที่เว้านะพี่น้องต้องล้างน้ำก่อนเด้อเนาะ เออสำหรับอ่าผู้ใดบ่ทันได้ล้างตอนยำนะแต่อันนี้ข่อยอ่าตอนเป็นหน่อน่ะล้างแล้วเนาะเหลือแต่สิไปคั่นใส่เกลือน่ะนะ ใส่คั่น เกลือพี่น้องเอ้ย นี่พอดีบาดนี้เกลือเม็ดอันนี้ใส่เกลือเม็ดนี่พี่น้อง คั่นไป ให้เขาอ่อนคามือพุ่นเด้อพี่น้อง ให้เขาเข้ากับเกลือ กำกำไปจั่งซี้แหละพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆให้เขาอ่อนแล้วค่อยเอาเข้าในกระปุกเนาะ มันสิยาวไปเดี๋ยว นี่แหละพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ ใส่กระปุกพี่น้อง เป็นกระปุกจั่งซี้พี่น้อง ยัดยัดใส่แล้วก็คมๆเลยเนาะ กดกดลงสิพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ่อบ่หมดซ้ำเหลืออยู่น้อยเดี๋ยวจะสิเอาหากระปุกน้อยๆใส่ไว้ต่างหาก อันนี้ว่าเป็นหยังใส่ส่ำนี้สิได้เอาน้ำพี่น้อง น้ำสะอาดสะอาดเฮานี่แหละ ใส่ให้ท่วมเพื่ออะไรเพื่อบ่ให้หน่อไม้ออกดำเนาะพี่น้องเนาะ นะคะน้ำสะอาดนี่นะ นะคะ ขอแต่เฮาคั่นเกลือกับหน่อไม้นะถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าก็คือจังแนะนำนะพี่น้องต้องแช่เนาะเพราะว่าความหืนความหยังเขามันต่างกันเนาะพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ก็คือเขาบ่ค่อยขมบ่ค่อยหืนนะ เนี่ยค่ะ เพิ่มได้อีกจักหน่อยอยู่ เพราะว่าต้องเอ่อ ตามจริงจะใส่ให้หมดแต่มันบ่หมดพี่น้องมันยัดแล้วอืม ยัดได้ส่ำนี้เพราะว่าถ้าเรายัดเต็มปากเดี๋ยวน้ำเขาสิบ่ท่วมหั้นนะเราต้องเอาน้ำใส่ ให้ท่วม โอ้ยอะลองยัดอีกสิได้บ่ <laughs> โอ้ยเนาะว่าซั่น เอาคมไปคมมาได้อยู่พี่น้อง <laughs> ยัดคักยัดแน่บัดนี้เอ้าได้หมดอยู่ดอกเอ้าหมดอยู่พี่น้อง อึ๊บอื้อ อ่ะบังคับ <laughs> บังคับกระปุกนะคะ นี่ อ่ะ อึ๊บเห็นบ่น้ำเห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่น้ำเขาก็ขึ้นมาเองเพราะหนึ่งเราคั่นใส่เกลือเนาะเห็นบ่น่ะบ่ทันได้เอาน้ำใส่เลยแต่ว่าเราจะเอาน้ำสะอาดใส่เพิ่มอยู่เด้อพี่น้องเห็นบ่ อ่าน้ำอันนี้มันก็ขึ้นมาเองแล้ว <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็เป็นน้ำสะอาดนี่พี่น้อง เทให้เพิ่นท่วม ฝาภาชนะปิดเลยพี่น้องเรียบร้อยแค่นี้นะคะ นี่เต็มยับเลยพี่น้อง นะคะ แค่นี้แหละพี่น้อง ตั้งไว้เลย ถ้าผู้ใดอยาก เอ่อให้เปรี้ยวเร็วนะคะ ใส่น้ำซาวข้าวเนาะค่ะพี่น้อง น้ำข้าวมาหรือน้ำซาวข้าวภาษาอีสานเนาะ คือน้ำข้าวมาหรือน้ำซาวข้าวล่ะพี่น้อง แต่ข่อยสิบ่ได้ใส่เนาะ เพราะว่าข่อยบ่ได้เอ่อ กินเอ่อข้าวเหนียวบ่ได้แช่เนาะ ข่อยก็สิเฮ็ดจั่งซี้ประจำทุกปีค่ะพี่น้องนะ แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า